สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นแล้ว สายกินสายเลาะ ลงมาเก็บผักบุ้งมา โบ๊ะละห้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งกัน หมากอันหุงนำบ่าวแม็กเพิ่น พี่แม็ก
ครับ ฮะ
มะละกอกับพี่แม็กมีเปล่าไม่รู้
ไม่มีผักบุ้งเลย
เอายอดเล็กๆ นะลุง
ฮะ
ยอดเล็กๆ
ยอดแค่นี้
ครับ
โอ้ หนาว
วันนั้นน่ะโบ๊ะละห้องอร่อยจนนะลุง วันที่ยายดากินด้วยน่ะ แต่เผ็ด <laughs> เธอบาปยายดา
เราใส่พริกเยอะนั่นน่ะ
พริกนี่เผ็ดมากเลย
ยอดน้อยๆ อย่างนี้นะ
ครับ
น้อยเกินกระเดิบไง ยอดใหม่ด้วยนี่
มันขึ้นมาใหม่ใช่ไหม เฮ้ย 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 ความฝันน้องน้ำอยากมีบ้านพี่น้องเอ้ย ความฝันของลูกสาวอยากมีนะ อยากมีบ้านว่าซั่น
บอกให้แม่สร้างบ้านให้เขาบอกใช่ไหม ได้ยินว่าอะไรนะ
เขาว่าให้แม่มาซื้อที่ดินตรงนี้ ตรงที่ย่าเคยทำนานะพี่น้อง แต่เพราะว่ายังขายบ่ได้เนาะ ที่ตั้ง 2.5 ล้านนะลูก แม่จะเอาเงินมาจากไหน มาสิมพ่อแม่ แม่ พ่อ ถ้าเกิดว่าแม่ซื้อบ้าน เอ้ย ซื้อที่นาตรงนี้แล้วมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้คงจะเย็นสบายเนาะ ซาน ความคิดเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ไม่มีเลย มีแต่ผักอันนี้แหละ
2.5 ล้าน 5 ไร่
อันนั้นมีไหม
ไร่ละ 500,000 ถูกไหมลุงเนาะ งามอยู่
ยอดน้อย
เอาเล็กๆ หน่อยลุง อร่อย ไร่ละ 500,000 พี่น้องเอ้ย บ่มีปัญญาดอกเฮานะ จะได้กันจะถึงรางวัลที่หนึ่ง แกมกับน้องเท็นเล่นน้ำ ความฝันของนางอยากมีบ้านเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่ซื้อ ที่นาเขาว่าซานลูกเอ้ย ได้แค่ฝันนั่นแหละลูกจ๋า อยากมีบ้านเป็นของเจ้าของ พูดมาแล้วก็เศร้า มีไหมล่ะลุง มีไหม ก็แม่นได้อีกสักกำหนึ่งสามีอ่ะพอดี ได้อีกสักกำหนึ่ง มีไหม มีเปล่า
จอดรถข้างๆนั่นไง
อืม
ต้นมะม่วง
ลูกเล็บแมวลูก
ลูกเห็บแมวไปด้วยเหรอ กินลูกเห็บแมวเหรอ ไปกินลูกเห็บแมว
สุกหรือยังล่ะคะ ฮะ
กินลูกเห็บแมวเหรอ
สุกแล้วบ่ลูก ดำๆแล้วนะ ของชอบนางน้ำลูกเล็บแมว
เรือตอนที่เราดูปลา
นี่ตัวนี้ก็ได้นิดหนึ่งนะ
ที่เก็บให้เองอ่ะ ที่ทำไม่ยากตอนนั้นน่ะ แล้วเรามีอันใหญ่
อ๋อเก็บใส่นี่ก็พอแล้วอีกกำหนึ่ง
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลาอะไรลูก
ข้างบนหมดแล้วเนี่ย
เอ้าหายไปไหนแล้ว
อะไรลูก
นี่ตรงนี้นี่
นี่ไงปลา
ปลาไหน
ปลาตัวเล็กอยู่นะพ่อ
ขึ้นมาขึ้นมา นี่ข้างๆนี่ลุง เอาอีกสักกำหนึ่งอะนะ มีอยู่หน่อยๆแค่นี้นะ นี่ แล้วก็ข้างหน้านะ นี่ข้างหน้าเจ้านะน้องเสร็จหน่อยๆฮะ เออนั่นแหละ จระเข้มาเลยเด้อ
ฮะ ดูสิเนี่ย ฮะ เต็มเลย
โอ้ยสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเก็บให้หมดลูก
มันมีหนาม
ข้างหน้าเจ้านะลุงยอดงามนะ
มันมีหนามไหม
จ๋า
เข้าไปลึกไม่ได้
เขาได้หน่วย เห็บแมวอยู่ไหน ฮะ
ตรงนั้น
เขาเรียกหน่วยเห็บแมว จำเหรอ
น้องน้ำมันแหละ หน่วยเห็บแมวค่ะ เสียสื่อมัน <coughs>
มีหน่วยเห็บแมวด้วย นี่หยอดยอดกำลังใหม่
มันกำลังเกิดเนาะ
กระเด็ดเกิน น้อยเกิน
ทุ่งนาก็น่าจะมีอยู่นะ ก็มึงมันสุกไว้แท้มักได้แมว พี่ก็มีลุงพี่ ข้างหน้าจ้ะพี่ ไหนสุกตรงไหนตู่
เก็บหมดแล้ว ปึ๊บ เอาละ
ไหนแม่ดูสิ
นี่ไง
ผลไม้ป่าพี่น้อง สุกแล้วแล้วก็ให้พอพามากินอีก <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย2.5 ล้านเด้เขาเจ้าขาย
แม่
มันยังขายบ่ได้เดี๋ยวนี้ว่าซะฮะ
ต้นข้างบนนี้ก็มีนะ แต่มันอยู่สูงมันไม่ได้อยู่
โอ้ยเต็มเลยนะลูก แต่ยังขายบ่ออก น้องนาง
ลูกเล็บแมวเต็มต้นเลยแต่มันอยู่ข้างบน
น้องนางเลยว่าอยากให้แม่มาซื้อว่าซะ ถ้าแม่มาซื้อทำอะไรนะ ให้สร้างบ้าน หนูอยากมีบ้านเป็นของเจ้าของนะ ก็ไปอยู่ลาว บ้านไม้
แม่เอาเฟอร์นิเจอร์มาให้เด้อ
ด้วย
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เด้อ
หัวสูง
มันสุกแต่ข้างบนนะ
จ้ะ
ข้างล่างไม่ค่อยสุก ลูกเห็บแมว
พอดีงามๆเนาะเฮ้ย ยอดงามๆ
น้อย ยอดใหม่ๆน้อย
ค่ะ
มาเพื่อเก็บผักบุ้ง
เทน พี่เทน ไปบ้านเด้อ แต่หอยน้องนี่บ่แซ่บเนาะลุงเนาะ
ต้องหอยนู่น น้องข้างล่าง น้องปลาน่ะ หน้าที่ลูกเก็บนะนั่นน่ะอ้วนตุ๊บเลย
บ่ ป้าเอาขึ้นมา พอแล้ว
ไปแล้ว
ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ดีเลยอุ้ยงามมาลีพี่น้อง อันนี้ กำลังป่งใหม่เนาะลุง
มันกำลังออกใหม่ มันไม่ค่อยเยอะแต่พอใบมันเริ่มแก่ไงมันเริ่มตาย
แถวนี้ไม่มีแต่ข้างบนต้นนั่นนะมี
โนเห็บแมวนะ
ใช่
บ้านไหนก็เล่นโนเห็บแมว
บ้านเขมรมั่ง
ฮะบ้านลาวเหรอ
บ้านลาวบ้านเนี่ยหมากโดนแมว
โอ้ย ไม่สุกเลย
พี่น้องป้องไปมาฮอดนี้ก็เซลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นพ่อน้องเท็นเด้อพี่น้องจ้า เพื่อลูกๆเนาะจะได้กินขนมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ไหน มันสูงมันสูง